ตอนหาเสียงเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยประกาศไว้อย่างไรถึงเวลาเข้ามาเป็นรัฐบาล
ทำอย่างไร
นาทีสุดท้ายจะ action กันจริงๆเอ่อเปลี่ยนไปอย่างไรรู้กันหมดละ
อุ๊ย ประชาชนรู้หมดแล้วนะเขาเก็บข้อมูลหมดเลยเขาบันทึกข้อมูลไว้หมดเลย
เอาเข้าสู่สาระดีกว่า
ค่ะประเด็นวันนี้ไฮไลท์คือ
สาระอีกแล้วสาระอีกแล้ว
ก็สาระตลอดแหละ
เมื่อวานนายกเศรษฐาไปอยู่ที่ซานฟรานซิสโก
ค่ะ
ท่านนายกก็ผลิตข่าวข้ามประเทศโยนเข้ามาในเขตประเทศไทย ทุกวันและก็ทั้งวัน
ก็นักข่าวถามอ่ะอืม
ข่าวชิ้นหนึ่งที่โยนเข้ามาในเขตประเทศไทย
ค่ะ
โยนมาจากซานฟรานซิสโกก็คือ
นั่นคือ
ก็คือร่างพรบเงินกู้ห้าแสนล้าน
ค่ะ
จะผ่านกระบวนการทางรัฐสภาหรือไม่เมื่อพูดถึงกระบวนการทางรัฐสภาประกอบด้วยสภาผู้แทน
ค่ะ
นั่นไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ
เสียงข้างมากอยู่ในมือรัฐบาล
ค่ะ
แต่กระบวนการทางรัฐสภายังหมายรวมถึงวุฒิสภา
เสียงสวที่จะต้องมาสนับสนุนเนี่ยแหละ
ตรงนี้มีปัญหา
แม่แน่นอนเลยค่ะมันชัดละ
ตรงนี้มีปัญหา
สัญญาณมันชัดละ
ก็ ก็ก็ก็นักข่าวก็ถามนะ
ค่ะ
กังวลไหมร่างพรบเงินกู้ห้าแสนล้านจะไม่ผ่านกระบวนการทางรัฐสภา
อืม
คำตอบท่านนายกเศรษฐาก็คือ เพื่อไทยกังวลเช่นเดียวกันกับประชาชนก็กังวลฟังให้ดีนะ
กังวลเหมือนกันนะ
คิดเดี๋ยวพอยดีกว่า
อืม
เช่นเดียวกันกับประชาชนที่กังวลว่า ร่างพรบเงินกู้ห้าแสนล้านจะไม่ผ่านรัฐสภา แปลไทยเป็นไทยก็คือว่าแปลไทยเป็นไทยก็คือว่า ประชาชนจับตามองอยู่นะ ถ้ารัฐสภาไม่ผ่านร่างพรบเงินกู้ห้าแสนล้าน รัฐสภา ก็ต้องอธิบายกับประชาชนเอาเองนะ ก็ต้องตอบคำถามประชาชนนะ
อืม
ไม่ใช่เพื่อไทยไม่ใช่รัฐบาลแต่คราวนี้สภาต้องเป็นคนตอบคำถามประชาชนทำไมจึงไม่ผ่าน
อดได้หนึ่งหมื่นไงทำไมอืม
ตั้งข้อสังเกตก็แล้วกันผมพูดได้แค่นี้ จากท่านนายกเศรษฐาขยับไปที่ท่านรัฐมนตรีจุลพันธ์
ค่ะ
ด้วยความเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังด้วยความเป็นแม่งานคนหนึ่งของเงินดิจิทัล
ค่ะ
เมื่อวาน คุณจุลพันธ์ไปชี้แจงการปฏิการการเงินของสภาผู้แทนเขาเรียกไปชี้แจง
ค่ะก็ไป
ความตอนหนึ่ง นักข่าวก็ก่อนเข้าชี้แจงนะนักข่าวก็ดักหน้าดักหลัง
ค่ะ
ถามคุณจุลพันธ์
เรื่องนี้แหละ
คุณจุลพันธ์
อืม
ถ้าร่างพรบเงินกู้ห้าแสนล้านไม่ผ่านกระบวนการทางรัฐทางรัฐสภา มีแผนสำรองหรือไม่
ค่ะ
หมายถึงรัฐบาลมีแผนสำรองหรือไม่ถ้าร่างกฎหมายไม่ผ่าน
เออเตรียมไว้หรือยังมีหรือยังบอกหน่อย
คำตอบสั้นๆจากปากคุณจุลพันธ์ก็คือ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีแค่นี้แหละค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มี
อืม
สรุปนะ ท่านนายกเศรษฐา ท่านบอกว่าถ้าสภาไม่ผ่านร่างกฎหมาย สภาต้องอธิบายประชาชนเองต้องตอบคำถามประชาชนเอง
ใช่เพราะประชาชนเขาอดหนึ่งหมื่นไงอืม
ขณะเดียวกัน ถ้าไม่ผ่านสภา คุณจุลพันธ์ก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยก็ดีรัฐบาลเศรษฐาก็ดีไม่มีแผนสำรอง
ไม่มี
จบ
ค่ะ